พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาทำเมนูอาหารที่ไม่เบียดเบียนสัตว์กันครับเพื่อเอาใจคนที่รับประทานเมนูมังสวิรัตินะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทานมังสวิรัติผมเชื่อว่าก็จะต้องติดอกติดใจและหลงรักเมนูเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับกับเมนู Easy Vegetarian เมนูมังสวิรัติง่ายๆที่ไม่จำเจครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราลงมือกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกของเรานะครับเป็นของว่างง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้นะครับเราจะทำ fritter กันครับ fritter นะฮะบางคนก็จะแปลว่าเป็นทอดมันนะฮะแต่ถ้าเกิดทอดมันเนี่ยเราจะคิดถึงอะไรที่ มีพวกพริกแกงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น fritter สไตล์ฝรั่งเนี่ยครับก็จะปรุงแตกต่างกันไปครับ fritter เมนูนี้มีส่วนประกอบหลักเป็นซูกินี่และก็ข้าวโพดนะครับเราจะทำซูกินี่ and corn fritter ครับ ข้าวโพดที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นข้าวโพดที่ต้มสุกแล้วคุณผู้ชมสามารถต้มเองได้เลยเพราะว่าใช้เวลาต้มไม่นานแค่ประมาณ15นาทีก็สุกแล้วนะครับแล้วเราก็ฝานออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้เราใช้ต้นหอมนะครับซอยเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะครับใช้ประมาณเศษ1/4ถ้วยแล้วก็สับใบผักชีออกมาให้เล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็พักไว้ก่อนครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือจะใช้ซูกินี่นะครับสำหรับซูกินี่นะครับเราจะหั่นให้เป็นเส้นๆลักษณะนี้ครับ ตรงตัวไส้ไม่ต้องเข้าไปถึงด้านในนะครับ เราใช้บริเวณผิวด้านนอกหลังจากนั้นเนี่ยฮะเราจะทำเป็น fritter เราจะต้องซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเอาละ ส่วนประกอบในตัวที่จะทำให้ ผักของเราเหล่านี้ติดกันนะครับเราก็มีแป้งสาลีครับเราใช้เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชาครับพริกไทยดำครับผม แล้วก็โอเบฮะโอเบนี่ก็เป็น เครื่องเทศที่เอาไว้ใช้ปรุงรสนะครับส่วนมากเนี่ยครับเขาจะชอบรับประทานกับปูนะฮะผมใช้ถึงครึ่งช้อนชานะฮะรสเขาจะจัดนิดนึงดังนั้นเราไม่ต้องใส่เกลือครับคนให้เข้ากันครับ ตอกไข่ครับผม ใส่ลงไปตรงกลาง ตามด้วยนมสดครับ คนให้เข้ากันจากตรงกลางครับ เอาละนะฮะใช้ได้แล้วครับผม ส่วนผสมก็จะหนืดประมาณนี้นะครับกระทะตั้งไฟครับ ผมใช้น้ำมันนะฮะเราไม่ต้องทอดแบบท่วมนะครับ เราใส่ส่วนประกอบลงไปครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชนิดของผักที่เราใส่นะครับได้นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะตักลงไปทอดแล้วนะครับเป็นคำๆน้ำมันก็ ร้อนๆนะครับ ระหว่างตอนนี้นะครับที่เราคอยเขาทอดนะครับก็จะมาทำตัวซอสกันฮะวันนี้ผมเสิร์ฟง่ายๆครับผมจะเสิร์ฟกับโยเกิร์ต dip โดยที่เราจะใช้กรีกโยเกิร์ตนะครับผักชีครับผม ใส่ลงไปในตัวโยเกิร์ตครับ เกลือพริกไทย น้ำมะนาวครับผม คนให้เข้ากันครับ เรากลับมาดูที่ทอดมันของเรานะครับเราลองกดๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเขามีแรงต้านและเด้งกลับมาแปลว่าใช้ได้แล้วครับ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันครับ สูตรนี้ก็ได้ประมาณ10ชิ้นนะฮะ เนื้อสัมผัสข้างในก็จะค่อนข้างนุ่มนะครับซูกินี่เวลาที่เรานำไปทอดแล้วเนี่ยเขาจะมีรสขมอ่อนๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้นะครับและนี่ก็คือซูกินี่ and คอร์นฟริตเตอร์ครับ เมนูสลัดกันบ้างนะครับสลัดเมนูนี้ผมเชื่อว่าใครรับประทานก็จะต้องรู้สึกสดชื่นแน่นอนเพราะประกอบไปด้วยผักและผลไม้หลากสีมากมายนะครับเราจะทำสลัดมะเขือเทศและเมลอนครับ สำหรับมะเขือเทศนะฮะต้องบอกเลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับก่อนที่เราจะรับประทานหรือนำมาใช้ประกอบในสลัดเนี่ยครับเราควรจะนำออกมาทิ้งที่อุณหภูมิห้องเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยถ้าเกิดเย็นๆแล้วเขาจะไม่หวานนะครับในส่วนของเมลอนนะครับวันนี้เราจะใช้เมลอนหรือแตงทั้งหมด3ชนิดด้วยกันนะฮะก็จะมีแคนตาลูปมีเมลอนญี่ปุ่นแล้วก็มีแตงโมนะครับแตงพวกนี้ครับจะทานให้สดชื่นที่สุดเราจะต้องให้เขาเย็นๆดังนั้นตอนนี้เราจะมาจัดการกับเจ้าแตงนะครับหั่นให้เป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการแล้วก็นำไปแช่เย็นก่อนเลยครับ สำหรับเมลอนก็เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้2สีนะครับ ในส่วนของเมลอนของเราพร้อมแล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำน้ำสลัดกันก่อนครับน้ำสลัดผมใช้กระเทียมครึ่งกลีบนะครับซึ่งเราจะบดฮะ หอมแดงนะครับ2หัวครับ มะนาวเลมอนนะครับ1ช้อนชาครึ่งครับน้ำส้มสายชูบาลซามิกนะครับ1ช้อนโต๊ะครับผมปรุงรสด้วยเกลือนะฮะ แล้วก็พริกไทย และแน่นอนนะครับในน้ำสลัดเนี่ยเราจะต้องมีน้ำมันครับวันนี้พลเลือกใช้น้ำมันรำข้าวครับเพราะว่าเนื่องจากน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเขาไม่มีรสแล้วก็มีกลิ่นเป็นกลางดังนั้นเวลาที่เราเอามาทำสลัดจึงทำให้เขาสามารถชูกลิ่นและก็ชูรสของส่วนประกอบของเราได้อย่างดีนะครับนอกจากนั้นนะครับในน้ำมันรำข้าวก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีวิตามินอยู่อีกมากมายหลายชนิดเลยนะครับเราจะใช้ทั้งหมด4ช้อนโต๊ะครับผมพาสเล่ผมจะใช้แค่ใบอย่างเดียวถ้าคุณผู้ชมหาไม่ได้นะครับจะใช้เป็นผักชีจะใช้เป็นต้นหอมก็พอทดแทนกันได้นะครับใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง ต่อมานะครับก็เป็นส่วนของมะเขือเทศครับมะเขือเทศลูกใหญ่นะครับถ้าเราจะรับประทานเลยนะฮะเราไม่ต้องเอาไส้ออกครับ แต่ถ้าเราจะทำไว้ก่อนนานๆอาจต้องเอาไส้ออกนะฮะไม่งั้นมันจะแฉะ ใส่ลงไปในน้ำสลัดครับมะเขือเทศแอรูมนะครับที่มาหลายๆสีเราหั่นครึ่งครับผม เอาละเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมจัดจานกันแล้วครับก่อนที่ผมจะจัดจานนะครับขอจัดการกับมือก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเนื้อโฟมเขาละเอียดมากครับการที่เนื้อโฟมละเอียดเนี่ยเขาสามารถซอกซอนไปตามมือของเราได้อย่างดีทีเดียวนะครับ สูตรที่พลใช้วันนี้นะครับมีกลิ่นหอมของพีชเพราะฉะนั้นเนี่ยครับนอกจากที่เขาจะมีส่วนผสมของ antiseptic และ antibacteria แล้วนะครับสิ่งที่ดีก็คือว่าหอมแล้วก็ทำให้มือเรานุ่มด้วยครับเพราะว่ามีส่วนประกอบของมอยเจอไรเซอร์ครับผม เอาละครับ ว้าว ใส่ลงไปรวมกันเลยครับ เขาเบาๆให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โรยด้วยพาสเล่เล็กน้อยนะครับ และเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสนะฮะ ผมมีอัลมอนด์สไลด์ที่เราโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์อีกเล็กน้อยครับ รสชาติสดชื่นนะครับพร้อมรับประทานแล้วครับและนี่ก็คือสลัดมะเขือเทศและเมลอนครับ ขาดไม่ได้นะครับในพลพรรคนักปรุงกับเมนูพาสต้าตัวนี้มาจากเกาะซิซิลีนะครับซึ่งพาสต้าตัวนี้นะครับมีส่วนประกอบหลักก็คือมะเขือเทศ โหระพาอิตาเลียนและก็มะเขือม่วงนะครับพาสต้าตัวนี้มีชื่อว่าพาสต้านอร์ม่าครับ เรามีมะเขือม่วงทั้งหมด2ลูก เอาก้านออกก่อนครับ เราจะปอกเปลือกนะครับสำหรับลูกแรกแล้วก็หั่นให้เป็นแว่นครับ ใส่ไว้ ในตะแกรงลักษณะนี้นะฮะเราจะพยายามดูดน้ำในตัวของมะเขือม่วงเนี่ยออกมานะครับโดยการโรยเกลือครับผม โรยให้ทั่วๆนะฮะ อีกผลหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องปอกเปลือกครับ เราหั่นง่ายๆเลยนะฮะ หั่นเป็นเต๋าๆครับ เอาละครับเช่นเดียวกันโรยเกลือครับ ขั้นตอนนี้อย่าเร่งนะครับเราจะทิ้งให้เกลือเนี่ยดูดน้ำออกจากมะเขือม่วงออกมานะครับมะเขือม่วงเนี่ยเขาจะมีความนุ่มขึ้นเวลาที่นำมาปรุงอาหารแล้วจะไม่มีรสขมนะครับเราพักเขาไว้อย่างนี้ครับเป็นเวลา30นาทีครับ หลังจากที่เราพักไว้นะครับไม่ต้องกดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้คือน้ำที่ออกมาครับผม เอาละเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซับนิดหนึ่งครับส่วนที่เหลือเราก็ซับน้ำหมาดๆครับง่ายๆนะครับน้ำมันครับเราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ4ช้อนโต๊ะฮะ หอมใหญ่ครับผม กระเทียม2กลีบครับ ผัดหอมใหญ่กับกระเทียมนะครับสัก3นาทีแล้วเราก็ใส่เนี่ยครับมะเขือม่วงส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆลงไปครับ ในขนาดเดียวกันนะครับก็เตรียมเซตสำหรับทอดนะครับผมมี เกล็ดขนมปังนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมทุบให้เขาแหลกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพราะเราต้องการแบบเกล็ดเล็กๆขูดชีสพาร์มาซานลงไปครับประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะฮะปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยฮะ เกลือก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะเมื่อกี้เราโรยไปตอนที่ เราพักมะเขือม่วงแล้วนะฮะเล็กน้อยพริกไทยเยอะๆเลยครับ เคล้าให้เข้ากันครับ เรากลับมาดูมะเขือม่วงของเรานะครับค่อนข้างจะนุ่มขึ้นมากทีเดียวนะฮะตอนนี้นะครับเราจะใส่มะเขือเทศเข้มข้นลงไปนะครับอันนี้เป็น tomato paste ผัดนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศบดแบบกระป๋องเขาบดจากมะเขือเทศทั้งลูกแต่ลอกผิวออกนะครับลดไฟลงต่ำนะครับแล้วเราก็เคี่ยวซอสของเราไปเรื่อยๆใช้ไฟอ่อนๆนะฮะในระหว่างนี้นะครับเราจะมาเตรียมลวกเส้นไว้เลยครับใส่เกลือลงไปในน้ำต้มเส้นครับเส้นที่ผมจะใช้วันนี้ชื่อเส้นเพนเน่ริกาเต้นะครับถ้าเผื่อเราดูตรง ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ นอกจากความที่เขาเป็นเส้นเพนเน่แล้วเขายังจะมีริ้วๆแบบนี้ริ้วพวกนี้ครับเวลาที่เรานำไปคลุกกับซอสจะช่วยทำให้ซอสเนี่ยติดได้ มากยิ่งขึ้นนะครับผมจะใช้เส้นประมาณ400 กรัมนะครับ เวลาที่เราใช้ในการต้มเส้นตัวนี้ให้ได้ระดับ al dente เราใช้เวลาอยู่ที่10 นาทีนะครับตอกไข่ครับ แล้วก็ตีให้ละเอียดครับเอามะเขือม่วงมาชุบไข่ เวลาที่เราทำของทอดนะครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมสังเกตมือหนึ่งเนี่ยผมจะใช้เป็นมือเปียกมือหนึ่งผมจะใช้เป็นมือแห้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราชุบกันมั่วเนี่ยเราทำไปเราต้องล้างมือไปนะครับ นำลงทอดได้เลยครับ อย่ามากเกินไปนะครับเราทอดทีละครึ่งก็ได้ ในขณะเดียวกันนะครับกลับมาดูซอสของเรานะฮะปรุงด้วยพริกไทยครับ ผมจะใส่น้ำตาลตัดรสนะฮะไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก1ช้อนชาโหระพาอิตาเลียนนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยต้องใส่นะฮะ ซอสเราสีสวยมากๆเส้นตอนนี้ได้แล้วนะครับตักมาใส่รวมกับซอสพาสต้าเลยครับ ว้าวพาสต้าของเราน่ารับประทานมากทีเดียวครับ โอเคปิดไฟฮะใช้ได้แล้วครับ กลับมาดูที่ eggplant ของเรานะครับ ใช้ได้แล้วครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของพาสต้านอร์ม่านะครับก็คือเขาจะโรยหน้าด้วยชีสริคอตต้านะครับแต่จะเป็น salted ricotta นะฮะเมืองไทยหายากมากเราใส่เป็นริคอตต้าธรรมดาได้นะครับ เห็นเมนูนี้แล้วยังต้องอยากรับประทานอย่างแน่นอนเอาละแต่งด้านบนนะครับ Italian basil ครับ วิธีการทำจริงๆแล้วไม่ยากนะครับและนี่ก็คือพาสต้าจากซิซิลีนะครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้พาสต้านอร์ม่าครับ เมนูสุดท้ายของเรานะครับเป็นของหวานที่ทุกคนโปรดปรานครับผมจะทำบราวนี่แต่บราวนี่สูตรนี้จะแตกต่างจากบราวนี่ทั่วไปเพราะว่าส่วนประกอบหลักที่ให้รสชาติช็อกโกแลตของเขาเป็นผงโกโก้ครับและนี่ก็คือบราวนี่โกโก้ครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะละลายเนยครับพิมพ์ที่ผมใช้เนี่ยมีขนาด9 คูณ 9 นิ้วนะครับเนยนะครับ ระวังกระดาษลงไปนะครับ ลักษณะนี้ฮะ เอามือนะครับดันให้เข้ามุมดีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลองพิมพ์ง่ายๆนะฮะ กลับมาดูที่เนยของเรานะฮะ เริ่มละลายดีแล้วครับประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับยกออกจากความร้อนได้เลยเดี๋ยวความร้อนที่ ยังมีอยู่เนี่ยจะทำให้เนยค่อยๆละลายดีเองนะครับส่วนประกอบต่อมาเป็นส่วนประกอบของแห้งครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เราใช้ผงโกโก้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาผงโกโก้เนี่ยมาผสมกับเจ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์ นอกจากผงโกโก้แล้วผมจะใส่ช็อกโกแลตชิพด้วยนะครับสำหรับผงโกโก้และก็ช็อกโกแลตชิพที่ผมใช้ในวันนี้ต้องบอกว่า เป็นส่วนประกอบที่มีคุณภาพดีนะฮะ เราใช้ส่วนผสมของโกโก้นะครับอยู่ที่ 65 กรัมครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีเบกกิ้งโซดานะครับใช้ทั้งหมดครึ่งช้อนชานะครับ นอกจากนั้นเราก็มีเกลืออีกเศษ1/4ช้อนชาใส่รวมกันได้อีก คนเขานิดหนึ่งครับ คนก่อนที่จะไปล่อนอันนี้ก็จะต้องบอกว่าเป็น pure vanilla extract นั่นหมายความว่าเป็นวานิลาที่สกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะเลยครับผมขอใช้อยู่ที่1ช้อนชาครึ่งนะครับ สูตรนี้จะแปลกนิดหนึ่งนะครับเราจะนำเนยละลายเนี่ยครับที่มีวานิลาใส่ลงในชามผสมครับ ใส่น้ำตาลลงไป เนยกับน้ำตาลจะเข้ากันยากนิดหนึ่งนะครับจะเป็นเกรดลักษณะนี้ไม่ต้องตกใจครับหลังจากที่เราใส่ไข่ลงไปทุกอย่างจะเข้ากันได้เองครับ ไข่ใช้ทั้งหมด3ฟองนะฮะคุณผู้ชมสามารถง่ายๆตอกเตรียมไว้ก่อนได้เลย แล้วก็ค่อยๆใส่ไปครับเราใส่ทีละฟองลองดูนะครับ หลังจากที่ไข่ลงไปแล้วเห็นไหมฮะเขาจะเนียนขึ้นครับ ฟองสุดท้าย หลังจากนั้นสิ่งที่เราเหลืออยู่นะครับก็คือว่าสำหรับตัวของแห้งนะครับเราต้องร่อนฮะ ง่ายๆไม่ต้องเปลืองโถผสมอีกโถหนึ่งนะครับเราร่อนใส่ลงไปโดยตรงเลยครับ ร่อนเสร็จแล้วก็แค่ผสมให้เข้ากันดีครับเข้ากันดีแล้วพร้อมลงพิมพ์แล้วครับ เกลี่ยให้ทั่วนะครับ ช็อกโกแลตชิพนะครับผมนี้ผมใช้เป็นแบบเม็ดใหญ่นะฮะ โรยได้ทั่วๆตามความต้องการเลยครับผมจะใช้ประมาณสัก120 กรัมนะฮะสูตรนี้เราใช้เวลาในการอบไม่นานครับผมจะใช้เวลาอบอยู่ที่25 นาทีที่180 องศาครับ เราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับ เอาละครับบราวนี่ของเราตอนนี้เย็นลงดีแล้วนะฮะเราจะมาทำตัวบัตเตอร์ครีมกันซึ่งบัตเตอร์ครีมของเราก็จะเป็นรสโกโก้เหมือนกันครับเราใช้เนยนะครับที่อยู่ที่อุณหภูมิห้องครับใส่ลงไปในชามผสมใส่น้ำผึ้งตามลงไปครับ แล้วก็ตีให้พอเข้ากันก่อนครับ เราจะใส่ผงโกโก้ลงไปครับเป็นผงโกโก้ตัวเดียวกับที่ผมใช้ทำบราวนี่เลย กลิ่นวานิลาเล็กน้อย ตีให้เข้ากันครับ น้ำตาลไอซิ่งครับ เราใช้ความเร็วต่ำๆก่อนนะครับ ข้างๆตัวของผมจะมีนมนะครับในกรณีที่เขาแห้งเกินไปเนี่ยครับเราค่อยๆใส่นมลงไปครับ แล้วก็เร่งความเร็วขึ้นครับ เราก็จะได้บัตเตอร์ครีมนะครับเนื้อเนียนๆแล้วก็มีสีเข้มๆประมาณนี้ครับ เราก็เอาบราวนี่ออกจากพิมพ์นะครับตอนนี้อุณหภูมิก็เย็นลงแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมสุดท้ายเราก็ตัดเป็นชิ้นให้สวยงามนะฮะ คุณผู้ชมอยากจะหั่นชิ้นแค่ไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสูตรบราวนี่ที่ผมเชื่อว่ามีรสชาติที่หลายๆคนต้องหลงรักครับบราวนี่โกโก้ครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอาหารที่เรารับประทานจะต้องมั่นใจว่าสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับและการได้เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนโภชนาการของเราเป็นครั้งคราวก็เป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ แฟนๆของ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่มข้างๆผมเลยครับ Subscribe นะครับ